สิมาตัดกล้วยพี่น้อง ตัดกล้วยไปบ่มเนาะ บ่มไว้ถาด นี่ละเฮ็ดบุญเฮ็ดศีล มือห่อข้าวต้มขนมเนาะ ห่อข้าวต้มเขายังเขาสากสะบอก เขาก็สิสากไว้เถอะ นี่ละกล้วยก็ได้ เอาอันนี้มันออกก่อนเอาแนวค้ำออกก่อนเนาะ <laughs> ค้ำไว้อย่างดีแล้วก็ใส่เลยเลยบาทบาทเดียวจุด ชึบน่าเป็นไรพี่น้อง ห้ามบอ เป็นตะกินอยู่บ่ หืม โอ้ย โอ้ย ใบเพิ่นเฮากับมาสับ เป็นปุ๋ยเนาะ นี่ เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ต่อไป
เอาไปตัดเครือนั่นบัดนี้
ฮะ ว่าท่านพ่อตัดที่
พอแล้วใครก็ตัวนั้นอีก กับพ่อแล้วเนาะ
จ้า
ตัดไปยายลูกคนละเครือละเครือ
<laughs> กำลังตัดไปบ่ม เออถ่ายวิดีโอพร้อมแล้ว เป็นหลักฐานพยาน <laughs> หัว ที่เพิ่งมาได้ไหมไง แบกเอาน้ำอยู่แล้วบัดนี้ อาจารย์ หอยนี้แม่มาหน่อยตัวนี้นะ ตรงนี้เออนอนเลยเฮ้ย
มาพี่มาพี่มามาสุกะสุกะออกมา เดี๋ยวพอสิฟันข้อขาดนะเอา
โอ้บักกระดิกบ้าคออีก
<laughs>
ข้างหมาดิ
เอาตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่งออกตัวหนึ่งมา สู้อยากข้อขาดบ่ จังมา
อันนี้จะเอาไปให้เป็ด จะเอาไปให้เป็ดน้อยกินเป็ดใหญ่แล้วล่ะ ร้อยน้องเอ้ย
พุ่นยังอีกเครือหนึ่ง ไป ยายให้ลูกลูกชายผู้หนึ่งโอ้ยกล้วยอีพ่อนั่นแซ่บหวาน ว่าสิเอาสี่ห้าหมากกลับมาเอาใหม่อีกมันแซ่บแห้งอีแม่ คักแท้ๆย่องกิน
ไปเหยียบต้นไม้เขาเด้อมันไง
ย่องกินของพ่อ
อย่าเหยียบต้นไม้เขาได้นะมึงน่ะ
พี่น่ะคือสิได้คือสิหลายอยู่เนาะ
เออ
มันพอสองร้อยต้นแล้ววันนี้
เร็ว เจ็ดสิบกว่าหนึ่งไปสิสองร้อยที่ใส่ได้นี่
<laughs>
โอ้บ้า
ทั้งแน่แนมไปขึ้นหลายแล้วสัน
โอ้ กล้วยร้อยต้นมันสิแนวนี้บ่
ทั้งนั้นก็บ่ได้สุด
ยา ตัวนี้บ่ทันแก่ปานใดเลยตัวนี้นะ
พันไปทั้งน้องสานั่นก็ เอาก็สิซ้ำตัวนั้นละมั้ง เจ้าคือฟ้าวตัดลงเบิดแท้
ฮะ
คือฟ้าวตัดลงเบิดแท้
อิหยัง
ต้นกล้วยนะมันอยู่จังซั่นจักมันเป็นหยัง
เออก็สิ เอาปลายมันลงซะก่อนเออ
เอาต้นยางจะเป็นอิหยังคือตาย
ใส่
งามันน่ะ
แม่ง แมงมะลิกินมั้ง เจ้าจักอยู่บ่แมงมะลิ
บ่
ฮะ
บ่
โอ้แมงอันนั้นน่ะ
มันมันหลายแล้วเด้นี่
ฮะ
มันหลายหนอโพดแล้วเด้นี่ต้นกล้วยเจ้านี่
แม่งหยังจะว่าแม่งมาลี่นะ
ดวงโนแมนแมงมะลีดวงนอนเจาะกอ
เฮ้ย แม่งมาไล่นั่นนะ จักอยู่บ่
แมงงอคงนะ
แม่งมาไล่เออ เอาละขั้นใส่กงไม้กูนี่เนาะ นี่มาขั้นใส่นั่นนี่ก็เฮ้ย
ขั้นบ่เลือกหม่องได้พอมันอยู่ <laughs> ความขั้นบ่ปานี่ได้พอ
นี่กำลังออกงอเฮ้ยผูกกายได้นี่นะ
อันซุ่มเฮาหดไวๆน่ะหมดเดี๋ยวนี้
เออ
ซุ่มเฮาหดน่ะมันงามอยู่เนาะเบิ่งแน่ เจ้าเจ้า ซุ่มนั่นเจ้าก็คือปล่อยมันเป็นกระโดกกระเดี่ยแต่บ่ล่ำหาสิบใบมัน
กล้วยตีบนั่นบ่งาม
ฮะ
กล้วยตีบ
อ้าวเจ้าไปยังจะปล่อยมันแบ
อ๋อมันจะเป็นหยังกล้วยอย่างนี้แค่เนาะ เจ้าท่ายเจ้าก็เบิ่งก็เป็นภาพมัน มันตรงมันอะไรอย่างให้อยู่บ่ได้นี่
ตรง
ฮะ
ตรง
ตัวนี้ข่อยเอาขยายออกมาตัวนี้ได้นี่